สวัสดีเพื่อนๆและท่านที่เคารพ ตอนนี้ไปโรงพยาบาลตรวจเบาหวานตามวาระครบสามเดือน ผลการตรวจเบาหวาน น้ำตาลเหลือแปดสิบเจ็ด นี่ มาจากเจ้าตัวนี้ นี่ ปลูกหน้าหิ้งพระ แล้วก็นี่ชงดื่มทุกๆวันประมาณนี้แหละ หนึ่งช่ออันนี้เขาเรียกว่าช่อใหญ่ ถ้าช่อเล็กก็ประมาณสามช่อ แม่ อาดูกันจะจะชัดๆกินมาสองอาทิตย์ครับน้ำตาลลดเหลือแปดสิบเจ็ดเหลือเชื่อ หมอสั่งลดยาลดอินซูลินทุกตัว อันนี้ผมลองมาด้วยตัวเอง ได้ผลชัดเจนนะครับ ถ้าทุกๆท่านติดตามผมอยู่ก็จะรู้ว่า ผมดื่มน้ำกัญชา สดต้มทุกเช้า หนึ่งช่อหนึ่งยอดประมาณนี้ ต้มสองครั้ง น้ำแรกและน้ำสอง ตอนท้องว่างๆ เห็นผลทันตาครับ อย่างนี้ต้องเอาไปปลูกครับต้องเอาไปปลูกแล้วก็ต้องส่งเสริมกัน แปดปีที่ผมเป็นเบาหวานมาตอนนี้ผมมีความสุขมาก ชัดเจนที่สุดก็คือน้ำกัญชาตัวนี้ แน่นอนเขาบอกว่ามี ที เอช ซี ที่ ไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไร แล้วก็ทานอย่างนี้อารมณ์ดีด้วย วงเล็บสู้ซ่าคึกคักปึงปังอีกต่างหาก เยี่ยมมากเอามาฝากเพื่อนๆทุกคนนะ คุณนายสวัสดีเจ้าทุกๆท่านเก็บก่อนละของดีเหลือแค่นี้เดี๋ยวต้องไปหาใหม่ ถามว่าราคาเท่าไหร่บอกไม่ได้อะเพราะว่าได้จากเพื่อนๆมาขอบคุณครับ